ชาวเน็ตวิจารณ์ยับสองสาเหตุวอลเลย์บอลหญิงไทยแพ้ตบสาวญี่ปุ่นขาดลอย ผลการแข่งขันนัดสุดท้ายรอบ แปด ทีมเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสาม วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยดีกรีแชมป์เอเชียพบ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นปรากฏว่าวอลเลย์บอลหญิงไทยแพ้ญี่ปุ่น ศูนย์ถึงสาม เซต สกอร์ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ทำให้เข้ารอบรองชนะเลิศในฐานะอันดับสองกลุ่ม เอฟ ไปพบกับเจ้าภาพจีนแชมป์กลุ่ม อี แข่งขันวันพรุ่งนี้ วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบแปดนาฬิกา ตามเวลาประเทศไทยซึ่งถือเป็นงานยากมากกับการเจอเจ้าภาพ หลังจบเกมแป้นปิยนุชแป้นน้อยกัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเปิดเผยว่า เซตแรกเราก็เริ่มต้นมาดีแล้วแต่มาแผ่วช่วงปลายเซตมีจังหวะเสียแต้มต่อเนื่องทำให้เขาได้เซตไป ต่อเซตที่สองด้วยสภาพร่างกายและความเหนียวของญี่ปุ่น ทำให้แต้มห่างเซตที่สามเรากลับมาได้แต่บางทีเราก็รู้สึกว่าลูกนั้นมันควรจะเป็นของเราแต่มันก็ไม่เป็นของเรา ต้องชมว่าญี่ปุ่นเขาเหนียวแต่ว่าเราจบสกอร์ไม่ได้เอง บอลแรกอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคแต่ว่าอาจจะมีเรื่องผิดพลาดบ้างแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี เกมกับจีนให้จีนเขาไปกดดันแทนเราดีกว่าเรามาถึงรอบนี้เราก็ไม่อยากจะกดอะไรจริงๆเราร่วมแรงร่วมใจกันทุกวันอยู่แล้วแต่พรุ่งนี้อยากให้เราเริ่มใหม่แล้วก็สู้ใหม่จริงๆฝากแฟนๆเชียร์พวกเราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ทั้งนี้ด้านแฟนวอลเลย์บอลไทยออกมาชี้สาเหตุที่ทำให้สาวไทยพ่ายแพ้ในนัดนี้ก็คือ การเปลี่ยนตัวในช่วงท้ายในแต่ละเซตของโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุล ที่ทำให้กลายจุดเปลี่ยนที่ทำให้สาวไทยแพ้ญี่ปุ่นไปในที่สุด รวมไปถึงความเหนียวแน่นของญี่ปุ่นด้วยเช่นกัน